ครับก็สวัสดี พี่น้องชาวเรือทุกท่านนะครับที่ก็สู่ช่อง Lote Boat Gaming Channel นะครับ ก็สำหรับวันนี้เรามาใน ภาคพิเศษของ หยุดจุดสกัดไทย ซึ่งเป็นภาคสองแล้วนะครับ ในภาคนี้นะครับคง ไม่มีอะไรผิดหวังนะครับวันนี้เราจะมาทำคลิปใน หยุดจุดสกัดไทยภาคสองกันนะครับ หลังจากภาคหนึ่งออกไปแล้วนะครับก็เป็นบ้านริมทะเลนะครับ เดี๋ยวเรารอบนี้เนี่ยเรามาที่บ้าน ลานบ้างนะครับ เนี่ยเป็นบ้านหลัง ย่อมๆอีกหนึ่งหลังนะครับที่ สามารถลงไปในใต้ดินได้นะครับเดี๋ยวผมซูมภาพขึ้นไปดูลงไปดูให้ดูครับ <coughs> เนี่ยมันจะมี พวก อะไรอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะลุยวันนี้ผมขออนุญาตอุ้ย เดี๋ยวผมขออนุญาต กินไอติมก่อน <laughs> ไปยืนใกล้ตู้เย็นเชียว โอเค แผนเราเราวันนี้เนี่ย เราจะมาสกัดกั้น หน้าบ้านตรงนี้เลย นี่ นี่เลย เดี๋ยวกินไอติมก่อน อากาศช่วงนี้มันร้อน วันนี้ผมมาในชุดเอ่อ อะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่ทราบแน่ใจเหมือนกันครับ รู้สึกเคืองกับบ้านหลังนี้จริงๆ จริงๆมันมีคฤหาสน์ให้นะครับแต่ว่ามันแพงต้องใช้ Robux นะครับ เอาแบบไหนดี โอ้ยโอ้ยค้างค้าง เราแบบนี้แล้วกัน ตอนแรกผมว่าจะเชิญ น้องมาเล่นด้วยแต่ว่า มันไปเล่นแมปฆาตกร <laughs> นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้ เกม Live Topia เนี่ย มีคนเล่นเยอะมากนะครับน่าจะไม่ น่าจะน่าจะถึงประมาณ สิบล้านมั้ง สิบล้านหรือร้อยล้านกว่าวะน่าจะ เป็นล้านล้านกว่าคนหรือจำนวนนับนับจำนวนไม่ถ้วนนะครับ เอานั่นมาแล้วเตรียมตัวเลยอาวุธต้องมาแล้ว เอาอันไหนดี ที่เราจะต้องไปสกัดกั้นมัน เอ่อ ปืน flare ไม่น่าจะสำเร็จเท่าไหร่นี่ปืนเลเซอร์เลย เตรียมตัว ไอคนที่อยู่หน้าบ้านน่ะเตรียมตัวเลยเตรียมตัวหาที่ตุยได้เลย ไอ้กระบอกนี้ผมว่ามันไม่ มันไม่ค่อย work เนาะ เนี่ยไอ้กระบอกนี้มันไม่ค่อย work เนี่ยที่ผมยิงเนี่ย เรานี่ดีกว่า นี่ ระดับคาวบอยผมต้องประมาณนี้ นี่ ลูกโม่ <laughs> จริงๆการค้าอาวุธเนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับเพราะว่า จริงๆการค้าอาวุธพวกนี้เนี่ยมันรู้สึกมันผิดกฎหมายเนาะ นะครับ แล้วก็อย่าไปซื้อมันเลยดีกว่าครับพวกอาวุธเถื่อนพวกนี้นะครับ มันทำให้เกิด ข้อหาพกพาอาวุธปืนไว้ที่สาธารณะแล้วก็มีเครื่องกระสุนมาในมีปืนและเครื่องกระสุนมาในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตนะครับ แต่พอมาอยู่ในเกมเนี่ยมันก็ เดี๋ยวฟังเสียงครับ พร้อมแล้วลุยเลย ดูดิจะมันให้เข้าบ้านผมว่าอ่า โอเคชัวร์เลย ยิงเลย มันกลัวที่ไหนนะพอเรามาบุกบ้านเนี่ยโอ้ ทำไปกี่นาทีแล้ว ดูสิ ห้าที ไปไป ออกไปเลย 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 เลเซอร์กันบ้าง เลสปืนเลเซอร์บ้าง ดูซิมันจะยอมไหม ดูซิมันจะยอมไหม โอ้ยผมว่าเบาเสียงหน่อยเถอะ เนี่ยเบาเสียงหน่อยเถอะ เนี่ยมันรู้สึกมันจะดังเนาะ ดูดิมันคิดอะไรอยู่ ดูดิมันทำอะไรมันทำอะไรอยู่ตอนนี้ เหมือนมันไม่ให้เรารบกวนมั้งแต่เราก็จะมาสังหาร ไปจากหลังนี้เลยนะออกไปจากพื้นที่ตรงนี้เลยนะ รู้ไหมว่าเราอ่ะมาในหยุดจุดสกัดไทยนะ เอาเอาเอาเปลี่ยน skill เปลี่ยน skill เปลี่ยน skin สู้ เปลี่ยน skill สู้เหรอ เปลี่ยน skill สู้เหรอยังไง เปลี่ยน skill สู้ก็ไม่ได้ผลหรอก น้องก็หัวร้อนนะครับ เล่นเกมทันตกรแล้วโดนคนฆ่าเนี่ยมันก็หัวร้อนนะครับ ยังไง วันที่ถ่ายทำเนี่ยเป็นวันที่ สามสิบ นะครับ ก็จะเข้าสู่เดือนเข้าสู่วันที่ สามสิบเอ็ดนะวันสิ้นเดือน ที่เป็นวันฮาโลวีนนะครับ ไอ้นี่กลับเข้าบ้านยิงไม่ก่อน ยังไง มันจะเหมือนแบบผมไหม เดี๋ยวผมรอไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง อ้าวอ้าวอ้าวอะไรอะไรโอ้ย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  โอ้ย โอ้โห เถื่อน เถื่อน ไอ้นี่มันเถื่อน แหม แหมไม่มีมารยาทเลย ไม่มีมารยาทเลย ไม่มีมาร ไม่มีมารยาทเลย แหม ไอ้มักง่าย ผมเรียกว่าไอ้มักง่ายกันนะครับ แหมไอ้มักง่ายดูมัน ดูมัน ดูมัน แหม มันขับรถมาชนผมดูดิ แหม อันนี้แถวบ้านเรียกว่ามักง่าย เนี่ย มันบีบแตรด้วย แสดงว่ายังไม่จบอะดิ อ้าว ไปไหน ไปไหน เดี๋ยวผมต้อง เดี๋ยวผมต้อง ใช้นี่ครับ เจ้าสิ่งนี้ นี่ มอไซค์แห่งอนาคต ไปตามไป ไอ้มักง่าย แหมขับรถมาชนก็ไม่ ขับรถมาชนชนผมนะมันก็ไม่กลัวนะ แหม เอายังไง เอายังไง <laughs> แม่มันไม่มีมันไม่มีกลัวผมเว้ย เองสร้างบ้านตรงนี้เลยนะ ตอนแรกเองจะสร้างแบบลาน แล้วเองก็สร้างบ้านตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวมันหนี เดี๋ยวมันหนีเราต้องตามครับ พอไอ้นี่มันชนผม ไม่ได้ละ เราต้องตามนะครับ เราต้องตาม ยังไง หยุดรถตรงนั้นเลยนะ หยุดรถตรงนั้นเลยนะเจ๊ เจ๊หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ โอเค ได้เป็นการพิเศษละ เตรียมตัวเลย เตรียมตัวตุย หาที่ตุยได้เลย โอ้ เอาหันตัวละครไม่ได้ เราต้องนี่ก่อน อืม สกัดบ้านให้แตก ยังไง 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 อะไร ยังไง ยังไง เอาเอาเอาไอ้นี่ก็มาสกัดกั้นอีก เอาเอายังไง อืม อืม สมควรแหละจะต้องเอาให้มันยับ อ้าว ขับรถหนี เออ ออกไปเลย <laughs> อ้าว ออกไปเลย แต่บ้านทำไมยังอยู่วะ เฮ้ย ออกไปแล้วทำไมบ้านยังอยู่อ่ะ คือปกติเขาออกไปแล้วแต่ว่ามันบ้านยังไม่มันยังไม่ออกครับ หรือว่ามันหายไปไหนวะ ชักเริ่มวังเวงอะไอ้นี่ก็ขับชน ไอ้นี่ก็ขับชนอยู่แต่รอบจังเลยเนี่ย มันเป็นยังไงฮะมันเป็นยังไงฮะ มันเป็นยังไง มันบอกว่า ลิงเกียว อ้าว มาหยามเราชัดๆ เดี๋ยวได้ลงเป็นไฮไลท์แน่ มันบอกว่า what's o g i มันคืออะไรวะ มันด่าเราปะวะ เออ ออกไปเลย มันด่าเสร็จแล้วมันออกไปเลย โอ้ย โอ้ เวรกรรม พอเรารู้ไงมันพอเรารู้ไงมันไอเนี่ย ฉากเมื่อตะกี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไปไปให้เป็นไฮไลท์ให้ดูนะครับ เมื่อตะกี้นี่มันขับรถชนผมนะครับ เออ อะไรวะตรงนั้นนะ อย่าบอกนะ เจอแล้วเจอแล้ว มาเยอะอยู่หลังนี่นี่เอง เจอตัวแล้ว อ๋อไอ้นี่มันต้อนรับ อ๋อเป็นลานไอ้นี่ มันเป็นลานอ่า มันเป็นลานของวันฮาโลวีนนะครับ มันเป็นลานของวันฮาโลวีน มันมีมอทรงมอไซค์มีลมมีเลื่อยด้วยโอ้โห โอ้โห ไอ้รถปีกมังกรก็มี รถฟักทองก็มีโอ้โห ก็ถือว่าดีนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปสกัดคันนั้นก่อน ก่อนที่มันจะเป็นเป็นอยู่จุดสกัดไทย จุดสีมันสำคัญอ่ะ โอ้โห ผีหลอกเนี่ยแต่ แต่เราไม่กลัวนะครับเราจะสกัดกั้น อ๋อ อ๋อมันไม่มีเสียงวะ โอ้โหดูหน้าตัวละคร ดูนี่ ใครแต่งวะเนี่ย โอ้โหน่ากลัว <laughs> อุ้ย นี่ไง <laughs> อินดีซาบาแล้วต้องจัดการ อ้าวเสียงปืนเสียงเอฟเฟกต์ตอนยิงหาย เข้าได้ไหม เออเข้าได้ถึงเวลาเลยที่ต้องเอาคืน แต่มันจะแหลกๆหน่อยนะครับเพราะว่า ไฟล์ผมน่าจะเต็มนะครับ ยิงบ้านก่อนอันดับแรกเลย อืมอืมเอาให้ยับบ้านใครไม่สนบ้านไม่สนยิงไม่สนบ้านใครละโอ้ยิงไม่ก่อนแล้ว ห้องนงห้องนอน ไม่เหลือห้องน้ำไม่เหลือ ห้องจดสมุดห้องทำกันบ้านไม่เหลือ ทีนี้เราต้อง สกัดกั้นโดยการปิดไฟ ปิดได้ปะวะ ใครก็เคาะประตูวะ เอง เฮ้ยพอเหนื่อย ถ่ายมาสิบห้าทีแล้วเหนื่อยพอก่อน โอ้ สรุป ได้ผลแค่ คนเดียวคือคนเมื่อกี้นี่แหละ <laughs> โอเคเข้าบ้านดีกว่าครับ โอ้ใบไม้ก็สว่างดีนี่ เออแล้วเราจะลงไปเอาไอติมข้างล่างทำไมวะในทั้งที่ ในบ้านมันก็มี นะครับ โอเค เดี๋ยวทำไอ้นี่ก่อน เคบับก่อน อาหารที่ผมคิดถึงแต่ขออนุญาตเอาปืนออกก่อน เพราะเราไม่ได้ใช้แล้ว เอาเคบับมาก่อน ไอ้คนเมื่อกี้น่าจะประชดผมแน่นอนนะ มันด้วยเรื่องอะไรต้องมาประชดผมเนี่ยเออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นะครับ ก็สกัด ก็สกัดกั้นไม่ได้แค่คนเดียวนะครับ ไม่รู้ว่าผมเขาไม่รู้ว่าไม่รู้ชื่ออะไรผมก็ก็ไม่อ่านนะกันนะครับ นะครับก็สำหรับเกม Roblox อันนี้นะครับก็ ดูเหมือนว่าจะได้ผลแค่คนเดียวนะครับ ถ้าเกิดมีภาคสี่เอ้ยภาคของแบบภาคสามออกมาเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะ มาทำคลิปให้ดูกันอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาทีครับ ยังไม่สิบเจ็ดนาฬิกาเลยนะครับนะครับก็ ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แต่ไม่ต้องมีสนสนใจผลหลังหรอกมันเป็นทีวีอยู่แล้วนะครับขออนุญาตปิดก่อน เออปิดละ <laughs> โอเคเราคงต้องลาคุณผู้ชมไปเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็จะไม่เจอกันใหม่ใน คลิปหน้าชมครับ สำหรับวันนี้ เจอกันใหม่ในเร็วนี้นะครับขอบคุณและสวัสดีขอบคุณและสวัสดีครับ กินเคบับก่อนไปแล้วกัน นี่ อ่ะลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ก่อนไป อุ๊ยมีชุดใหม่มาเต็มเลย ก่อนไปนะครับผมขออนุญาต เราเล่นน้ำนะครับ ก็รู้อยู่ว่า อากาศในเมืองไทยจะเข้าหน้าหนาวแล้ว แต่ฝนไม่ยอมตกและมันอากาศมันก็เลยร้อนไง นะครับ อืมยังแถมให้อีกนะครับ ดื่มน้ำเพื่อสุขภาพ พอละมั้ง